ถึงเวลาของอันดับหนึ่งของสัปดาห์นี้แล้วครับ
Number one.
ได้แก่ยิ่งคุยยิ่งเหงาเป็นอันดับหนึ่งของเราในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ เป็นเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกว่า โอ้โห
มันเหงาอะ
เหงา เกินไปแล้วนะครับ เป็นซิงเกิลล่าสุดของพี่ณัฐ ศักดาทรครับ สัปดาห์นี้ครองใจชาวแบงค์อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ
บรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า
ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งมาสองสัปดาห์ซ้อนแล้วนะครับ นอกจากจะเป็นอันดับหนึ่งของ Bang สี่สิบ Hits ของเรานะครับ ยอดชาร์ตเพลงฮิตทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ติดอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ก็ติดเหมือนกันโอ้โห แสดงว่าฮอตจริงอะไรจริงเพราะฉะนั้นไปฟังความรู้สึกการที่คนเราเนี่ยจะได้ขึ้นอันดับหนึ่งชาร์ตทั่วประเทศสองสัปดาห์ซ้อนจากพี่ณัฐครับ
สุดยอดก็ถือ อืม
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Pepsi สี่สิบ Hits นะครับ วันนี้ผมณัฐ ศักดาทรก็ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็ดีใจมากๆนะครับ ตั้งแต่ได้อ่า Top Entry ต่อมาก็ Fast Speed แล้วก็มาอันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้ถึง สอง สัปดาห์แล้วนะครับ ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมากๆนะครับ ที่ขอ เอ็ม วี เพลงนี้กันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ดีใจที่เพลงยิ่งคุยยิ่งเหงาเป็นที่ถูกใจของหลายๆคนนะครับอ่าสำหรับกระแสตอบรับของเพลงนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใน ชาร์ตวิทยุที่เฉลี่ยมาทั่วประเทศเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งมา สอง สัปดาห์แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆทั่วประเทศให้การตอบรับดีอย่างนี้นะครับ หวังว่า ฟังแล้วคงหายเหงาแล้วกันนะ คนคนที่กำลังเหงาอยู่ก็หวังว่าคงเป็นเพลงนี้จะเป็นเพื่อนที่รู้ใจอย่างนี้นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้เหงาก็หวังว่าคงเป็นอีกเพลงเพราะที่โดนใจแล้วกันครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังทำซิงเกิลที่สองถัดจากยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเลือกกันอยู่ระหว่าง สามสี่ เพลงที่เรามีนี่แหละ แล้วก็เอามาขัดเกลาให้มันแบบเจ๋งที่สุดเท่าที่จะเจ๋งได้นะครับ อีกไม่นานเกินรอภายในครึ่งปีแรกแน่นอนครับ
คือการที่ฉันต้องอยู่ทนฟัง ว่าเธอมีใครในใจ ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่า ไม่มีเวลาจะคุย ขอบคุณครับ
ยิน
ไม่มีเวลาจะคุยก็ไปพักนะครับพี่
ใจเย็นครับ ยินดีด้วยครับกับพี่ณัฐ ศักดาทรนะครับแฟนคลับเขาหนาแน่นแล้วก็เยอะมากๆเลยแล้วก็ช่วยกันโหวตกันอย่างเต็มที่ครับ